ไปไหนมา by Nunny สนุกในทุกที่ ท่องเที่ยวทั่วไทยมีแต่เรื่องน่าเรียนรู้ เที่ยววัดสบายใจ ทำบุญให้มีความสุข ชีวิตมีสีสันทุกวัน เราจะเดินทางไปต่อด้วยกัน Nunny พาเที่ยว ทุกที่ไม่เคยเหงา
สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา BY Nunny ช่องสำหรับการท่องเที่ยวแนวครอบครัว แนวการถ่ายภาพของทางช่องเป็นแนว Vlog YouTube เป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่งไม่ใช่แบบสารคดี ดังนั้นจึงมีการเคลื่อนที่ของกล้องในลักษณะเดินชมสถานที่ต่างๆ ไม่มีคำหยาบใดๆในวิดีโอ เด็กๆน้องๆหนูๆสามารถรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไหนมา BY Nunny ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วไทยแบบสายบุญ ใครที่ชอบเดินทางทำบุญเที่ยววัดชมวิวสวยๆ และสัมผัสความสงบทางใจ ห้ามพลาดนะคะ เพราะเราจะพาไปตามรอยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทย ทั้งวัดดังๆ และสถานที่ลับที่น้อยคนจะรู้จัก เรียกว่าได้บุญเต็มๆแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละทริปของเราจะพิเศษแค่ไหน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ ถ้าพูดถึงอยุธยาเมืองเก่าของเรา ใครๆก็นึกถึงสถาปัตยกรรมเก่าๆใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่าปราสาทนครหลวงที่อำเภอนครหลวงนี่แหละ คือที่รอให้ทุกคนไปค้นพบ สถานที่โบราณแห่งนี้ มีกำแพงอิฐล้อมรอบพระอุโบสถสีขาว ดูขลังและสงบสุดๆ แถมสถาปัตยกรรม ยังผสมผสานศิลปะไทยและขอมได้อย่างลงตัว ใครชอบถ่ายรูปบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ตำนานปราสาทนครหลวงจากพระราชวังสู่วัดศักดิ์สิทธิ์ ปราสาทนี้เริ่มสร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม แต่มาปังสุดๆ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์สั่งให้ช่างไปก๊อปปี้ปราสาทจากกัมพูชามาสร้างไว้ใกล้ๆ วัดเทพจันทร์ เพื่อเป็นที่ระลึกว่าเคยตีเมืองเขมรได้สำเร็จ แถมยังตั้งชื่อว่าพระนครหลวงเหมือนต้นฉบับเป๊ะ แต่เรื่องมันพลิก ปราสาทสร้างไม่เสร็จในสมัยนั้น พอถึงปี 2352 ตาปะขาวปิ่นก็มาสร้างวัดนครหลวงครอบปราสาทไว้ซะงั้น แถมยังอัญเชิญพระพุทธบาทสี่รอยมาประดิษฐานอีกต่างหาก นักโบราณคดีเขาเลยสันนิษฐานว่าจริงๆ แล้วปราสาทนี้สร้างไว้เพื่อเป็นวัดตั้งแต่แรก ไม่ใช่พระราชวังอย่างที่เคยเข้าใจกัน ตัวปราสาทนครหลวงเป็นปราสาทอิฐ3ชั้น ตั้งเด่นเป็นสง่าบนเนินดิน เคยเป็นที่ประทับแบบสบายๆของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง มีระเบียงคดสวยๆล้อมรอบทุกชั้น แถมแต่ละชั้นยังมีประตูเชื่อมถึงกันอีกด้วยนะคะ ในส่วนระเบียงคด นอกจากจะเชื่อมระหว่างปรางแต่ละชั้นแล้ว ยังมีช่องหน้าต่างปลอมสไตล์เขมรอีกด้วย เก๋สุดๆเลยค่ะ ปรางประจำทิศทั้ง4มุมของปราสาทมีลักษณะคล้ายของเขมรเลย ภายในมีพระพุทธรูปด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีพระพิฆเนศปางชนะมาร Nunny ขอบอกเลยว่าองค์นี้ดังมาก อายุกว่า 100 ปีแล้ว ใครอยากขอพรให้สมหวัง ต้องมากระซิบที่หูหนูมุสิกนะ จากนั้นก็ขึ้นไปที่พุทธบาท4รอย ซึ่งอยู่ในมณฑปจตุรมุขเป็นรอยพระพุทธบาท4รอยซ้อนกัน รอยใหญ่สุดนี่กว้าง 2.5 เมตรและยาว 5.5 เมตรเลยค่ะ สายมูห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ ปราสาทนครหลวงเป็นที่ที่รวมความสวยงามทางศิลปะและความศักดิ์สิทธิ์ไว้ในที่เดียวกัน ใครอยากสัมผัสกลิ่นอายประวัติศาสตร์ แถมได้รูปสวยๆกลับไปด้วย ต้องมาที่นี่เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน Nunny confirm ค่ะ
ไป ไหนมา by Nunny สนุกในทุกที่ ท่องเที่ยวทั่วไทยมีแต่เรื่องน่าเรียนรู้ เที่ยววัดสบายใจ ทำบุญให้มีความสุข ชีวิตมีสีสันทุกวัน เราจะเดินทางไปต่อด้วยกัน Nunny พาเที่ยว ทุกที่ไม่เคยเหงา มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะเราจะเที่ยวไปด้วยกัน เดินตลาด ทานขนม ชมวิวท้องฟ้าฟ้า ความสุขเกินบรรยายทุกวันคือวันที่ดีของเรา ท้องทะเล สายลม พัดพาใจ ไปไหนมา by Nunny สนุกในทุกที่ ท่องเที่ยวทั่วไทยมีแต่เรื่องน่าเรียนรู้ เที่ยววัดสบายใจ ทำบุญให้มีความสุข ชีวิตมีสีสันทุกวัน เราจะเดินทางไปต่อด้วยกัน Nunny พาเที่ยว ทุกที่ไม่เคยเหงา